ขณะนี้ก็เวลา 5:15 นาทีนะครับ 5 โมงเย็น เราก็มาถึง ก็เหลืออีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะถึง
เขาสิเรียก
ม่อนแจ่มแล้วนะครับ ก็ กำลังจะไป
เห็นกระเป๋า
ที่ม่อนแจ่มแล้วก็จะไปหาที่พักนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
เนี่ยเห็นกระเป๋า
เราออกจากดอยอินทนนท์นะครับ เมื่อช่วงบ่าย จากดอยอินทนนท์มาถึงตรงนี้ก็ระยะทางก็ ร่วมเกือบ200 กิโลนะครับ
อย่างน้อยเราก็มีฟอร์ดเฟียสต้าเป็นหมู่เฮา เสียก็สิไปด้วยกัน ไป
ไม่ต้องเปลี่ยนครับไม่ต้องเปลี่ยนได้สบาย
ยามลงมันสิบ่
โอ้พอย่าสุดยอดเลย
ยามลง
ผ่าน
หลับตาลงคือว่า
อันนี้สั้นเลย
โอ้หาสั้น
สั้นเลยวะ
ก็ถือว่าโอเคอ่ะ
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าพลังรถเฮายังสบายเลย
ปูบ่นี่ซื่อๆอยู่เบิ่งข้างหลังนี่เหลืองเมื่อล่ะสามคนอยู่ข้างหลัง
โอ้ยปูนังหนาเนาะปูบ่ได้ซีเรียสเด้ ปูบ่ได้หงายหลังแหม หาแม่น
หนาวบ่วะ
ต้องให้แม่ไปนั่งท้ายสุดหมองกระเป๋าแหม
หนาวบ่วะ เย็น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 
โอ้มองว่าหันรถไอ้หนง แข่งได้
รถไอ้โนนิดกะสิยากเติบอยู่ดอก
หันพุ่งมากอะ โทรบอกแน่ว่าให้พุ่งมาจังหน่อยเนี่ย
มันนั่นว่าไดคือเอาครับมันมีความเร็วนั่นคือเอา
ให้เราตัดสินใจเองเลยเราสิเกิดยาก
เนาะ
ให้เรามาพอเอง
แต่ว่าก็สิมาได้เพราะว่าเห็นรถ เขาก็มาอยู่ไหม
แต่คอมพิวเตอร์ยังมาได้วะเนี่ย
เตอก็มาได้อยู่ มองหันมองอยู่หันมันจังหวะมันบ่ได้ หักศอกนะครับหักศอกขึ้นเบอร์2ได้สบาย
อันนี้คือจังอันนั้นเลยวะอนุสรณ์ผู้เสียสละเลย
มา อนุสรณ์ ไปผ่าน ซ้ายโอเค
ชิวๆไป
ยิวชิว
ชิวๆไป
ซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึง ก็ทาง ไปม่อนแจ่มก็ค่อนข้างจะสูงชันนะครับ
ว้าว
มีหักศอกด้วยนะครับ
อุ้ยออกไปเชียงใหม่ไปจั่งซี้เด้อ
ถ้าเราดูใน คลิปวิดีโอเนี่ยในภาพอาจจะไม่ได้สูงชัน
ไปเชียงใหม่ไปจั่งซี้
ซ้ายนะครับซ้ายขึ้นโค้งหัก
เออเชียงราย
โอ้เชียงรายบ่มี
ศอก ซ้ายขึ้นโค้งหักศอก
สุดยอด
แล้วก็ขวาชิดซ้ายแล้วก็ หักศอก ผ่านสบาย โอ้เกียร์สอง
ฮอดแล้ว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 
เกียร์สองได้
ฮอดไปเบส
ถือว่าผ่าน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โลแล้ว
ใส่
ยังมีอีกอยู่
ใส่มือเด้ ฮอดแล้วนะแต่ว่ามองพักว่าที่มองพักเขาสิไปพัก
ยัง อยู่
โอ้พุ่นน่ะ
ผู้ทางพุ่นพุ่นเขาสิไปพักทางพุ่น มองเงี้ยวขึ้นมาเล่นซื้อเขาสิพักทางพุ่น
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
บอก โทรบอกพี่โหน่งด้วยว่าทางค่อนข้างจะสูงชัน
บ่ต้องบอกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มันสิตกใจ
<laughs> มวยไทยเมาเทนเข็ม
นั่นเด้เบสเนี่ยมึงมักอ่ะปิ้งโครงไก่นั่น
ถึงเท่าที่ไหนล่ะ ไปต่อที่ครับรอเลย
ไปต่อสิครับ
ขึ้นแล้วก็ลงในประเทศนี้
ลงด้วยบาทนี่แม่เอ้ย พูดตอนตะว่าเมื่อกี้นี่
สุดยอดเลย
ต่อเนื่องเลย
ปู่เบิ่งคลิปบ่รู้ว่าเราขับรถหยังน่าสิเป็นรถ บ่รู้จะเป็นรถคือเฮาบ่แต่ว่าเป็นโตโยต้า
เทียบกับอนุสรณ์ผู้เสียสละได้เลยเมื่อกี้
แต่ว่า แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ในคลิปมันบ่ชัดได้แม่ย่า
ผู้เสียสละบ่เสียวจังซี่ได้เบ็ด
เอาหาหม้องจอดพัก
ว่ามา ก็สิผู้ขับรถนี่เด้ผู้พามาก็ได้ นงได้อยู่ดอกเนาะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้อยู่
เสียง
แม่หลวงออกซ้าย
ออกซ้าย ไปทางซ้ายนะ
โรงเรียนเจ้าแม่หลวงกบทางซ้ายซ้าย
ซื้อผ้าห่มมาเถา
เราบ่มีกระจิกกระใจซื้อหยังแล้วตอนนี้
ม่อนแจ่มไป500 เมตร
นะครับ500 เมตร
ซ้ายซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายรถเส้นเดียว
สวนมา
สวนมีสวนอยู่ โรงเรียนเด็กหน่อยกับหม่องทางกับสมัย นั่งเกะ ประตูออกมากับรถก็อยู่นำเดียวกันกับเด็กหน่อยแต่ว่า ประตูหน้าทาง
เป็นจังได๋คำว่าม่อนแจ่มไปเบิ่งกันดู
เอาขึ้นอีกหักศอกขวา เกียร์สองผ่าน เกียร์สองผ่านโอ้เฮือนนี่บ่ย่าน
อีก 200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เฮือนนี่บ่ย่าน รถเขาเจ้า ตำห้องน้ำบ่เนาะ ไปผ่าน
โอ้
ไปเลย ผ่าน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 
โอ้
ก็อยู่
มันเต็มกัน
มาถึงแล้วม่อนแจ่มทุกคน
ถึงแล้วใช่ไหม
เบิ่งเด็กหน่อยนักเรียนเขายังชิวๆสบายๆ
ม่อนแจ่ม300 เมตร โอ้ขึ้นไปอีกตัวนี่ไหม
เดี๋ยวจะเพิ่มไปได้อยู่ข้างหลัง
ไปเราไปได้โอ้ขนาดอีซูซุก็ยังขึ้น โอ้แน่นอนแน่นอน ขึ้นไป ไปไหมพี่ไอเจ้า
เข้าไปใส่นี่
อ๋อก็เราฝากรถไปสั่น ม่อนแจ่มโอเลี้ยวซ้ายใช่อยู่
มองนี้เป็นที่พักเลย
หมู่เจ้าก็สมาอยู่สูงแท้
จอดจังในรถข้างหลังก็ตามมา
อ๋อนี่นะจอดนะ
นี่ข้างหน้านี่คือม่อนแจ่ม
มันเป็นเฮียนเขา
ลานจอด
ลานจอดรถ50 เมตร
พอแล้ว
บริการที่จอดรถ ค่าจอดรถ30 บาท
มันก็คือ
ห้ามเข้าว่าซั่นนี่จังได๋
หมายถึงว่าขึ้นไปทางหันน่ะคือม่อนแจ่มคือหมู่บ้านไหมมองนี้คือหมองจอดรถไหมเฮาสิจอดรถ
เลี้ยวซ้ายนะบ่จอดบริการจอดรถ
ที่
เฮาสิฝากรถแล้วเฮาก็ย่างขึ้นไปประมาณนี้
ยังขึ้นไปอีกอยู่ตัวน่ะ
บ่มองนั้นคือมองนั้นคือมันเป็นคือ
มองยางแม่นบ่ลูก
นี่แล้วนี่เบิ่งอันนี้ชื่นใจ
เขา
ชื่นใจแล้ว
ปัญหาว่ามันจะมีที่จอดไหมล่ะมันบ่
ไม่ยากครับ
เรามาถึงแล้วครับม่อนแจ่ม
เอาผ่านยากบอกแต่คำเดียวเพราะว่ามัน รถไอ้หนุ่ม แม่ใบละ100
เนี่ย
กระเป๋าเจ้า
มา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเจนพี่ไอเดี๋ยว
เกี่ยวเงินมาสาม
เป็นนั้นว่าเราได้เสื้อ ม่อนแจ่มอยู่กี่ตัวครับ
8 ตัว
8 ตัวเลย
สะโพกไม่ได้ เหลือตัว
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
250อันนี้ถ้า
อัดลมอัดลมเข้าไปอ่ะ
ไหนนี่เด้งไหมหยิบนี่ดิ
รีบ
อ๋อมีข้างเดียว
มีสองนั่นไง มันก็จะได้ใช่ไหม
พี่ก้อนไหม
ไม่เป็นไร
นี่เขาเดี๋ยวไปรถเข้าอยู่หันแล้ว
มีแถวนี่
เดี๋ยวนี้หมู่นั้นห่างจากเฮาอยู่ประมาณ3 กิโล
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหนูก็คือว่าเขาออกซ้ายไหมเขาออกขวา
เขาเจ้าส่ง GPS มาไป
ส่งมาแล้ว
นะ ให้เขาไปหาสมองยังไง เพิ่นติไปหาเขาให้เขาไปหาเพิ่น
เดี๋ยวนี้บ่สรุปมีแต่ว่าทางที่หานำ
ของเขาบ่มีที่พักมีแต่หม่อง เขาไปหาเต้นเลยอ่ะเต้นเลย
ค่ะงั้นนายามาตรงอันที่พวกเดอร์อันมันม่อนวิวงาน
เอาก็ถาม
<laughs> มืดตึ๊บ
เอาตังค์พี่ไปเลย เอาตังค์